เทใส่จานได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมานำเสนอเมนูหมูชุบแป้งทอดคั่วพริกเกลือกันนะคะ โดยสิ่งที่เราต้องเตรียมในวันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีกันอยู่แล้วในบ้านนะคะ ก็คือได้แก่พริกแดงจินดา ต้นหอมซอย กระเทียม เกลือแล้วก็น้ำตาลแค่นี้เองค่ะ แต่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกก็คือการหมักหมูกันก่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้หมูในส่วนของสันนอกนะคะ ที่เห็นนี่ก็ 3 ขีดค่ะ ขั้นตอนการหมักนะคะ เริ่มแรกเราก็จะใช้เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาค่ะ ตัวเบกกิ้งโซดาเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ชอบนะคะ จะไม่ใส่ก็ได้ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ พอเบกกิ้งโซดาละลายนะคะ ก็นำหมูใส่ลงได้เลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าเขานิดนึงก่อนนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชาค่ะ พริกไทยป่นตามชอบนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ สัดส่วนของเครื่องปรุงรสตรงนี้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ท่านใดอยากเพิ่มอยากลดส่วนไหนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เมื่อดูว่าทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใส่แป้งข้าวโพดค่ะ เราจะใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นี่นะคะ พอดูว่าเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะวางพักไว้แบบนี้นะคะ ครึ่งถึง 1 ชั่วโมงค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ระหว่างรอหมักหมูอยู่นะคะ เราก็มาเจียวกระเทียมรอค่ะ เวลาเจียวกระเทียมนะคะ ไฟเราไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็เทกระเทียมที่เราสับไว้ลงได้เลยค่ะ เวลาเราเจียวกระเทียมนะคะ ต้องหมั่นคนนิดนึง เพราะว่าเวลาเราสับเนี่ยค่ะ มันจะมีชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กไม่เท่ากันนะคะ ชิ้นเล็กมันก็จะไหม้ง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่คนเนี่ย มันก็จะไหม้ไปก่อนละ พอเหลืองประมาณนี้ก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เพราะว่าความร้อนมันจะยังอยู่ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆสุกเพิ่มไปอีกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมนำขึ้นได้เลยค่ะ แล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนนะคะ ค่ะครบเวลา1ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมนำหมูที่เราหมักไว้ไปทอดนะคะ แต่ก่อนที่จะนำไปทอดเราก็ต้องมาผสมแป้งทอดกรอบก่อนนะคะ อันนี้เราก็เทแป้งทอดกรอบลงไปได้เลยนะคะ เวลาที่เราใช้แป้งทอดกรอบนะคะ ก็กะกะเอาว่าให้มันพอดีกับเนื้อหมูที่เราเตรียมไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้ายังดูว่าน้อยไปก็ใส่เพิ่มลงไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะชุบแค่บางๆนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำเปล่าแช่เย็นจัดใส่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องเยอะ นะคะ แล้วก็คลุกเลยค่ะ กะดูว่าให้แป้งเขาเคลือบชิ้นหมูนะคะ เนี่ยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวทอดกันได้เลยค่ะ เราก็มาตั้งกระทะรอกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะใช้ไฟแรงจัดก่อนนะคะ ส่วนน้ำมันนี่ก็คือกะให้พอท่วมๆชิ้นหมูนะคะ พอกระทะร้อนนะคะ ก็ปรับเป็นไฟกลางแล้วก็นำหมูลงทอดได้เลยค่ะ พอดูว่าเขาเหลืองแล้วก็กลับด้านนะคะ แล้วก็ค่อยๆทยอยนำหมูลงเรื่อยๆได้นะคะ หมูด้านที่สุกแล้วเราก็นำขึ้นพักไว้ได้เลยนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาใช้กระทะเก่าเมื่อกี้ที่เราเจียวกระเทียมนะคะ ตักกระเทียมออกแล้วก็เทน้ำมันออกให้เหลือน้ำมันไว้แค่นิดหน่อยพอนะคะ พอกระทะเริ่มร้อนนะคะ เราก็ นำหมูที่เราชุบแป้งทอดเตรียมไว้นะคะ ลงกระทะได้เลยค่ะ ตอนนี้ปรับเป็นไฟกลางนะคะ จากนั้นก็เทกระเทียมที่เราเจียวไว้เรียบร้อยนะคะ ตามด้วยพริกแดงจินดาค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คลุกให้เข้ากันไปเรื่อยๆนะคะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ ใส่น้ำตาลค่ะ อันนี้ก็ใส่ประมาณ 1-2 ช้อนชานะคะ แล้วแต่ชอบหวานมากหวานน้อยค่ะ ตามด้วยเกลืออีกครึ่งช้อนชานะคะ แต่ตรงนี้สัดส่วนก็สามารถปรับเพิ่มลดได้อย่างที่บอกนะคะ เอาตามความชอบของเราเลย เพราะว่าเวลาเราทานอาหารแล้วเนี่ย รสชาติแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวก็ไม่เหมือนกันนะคะ เอาที่เรารู้สึกว่าอร่อย นะคะ แล้วก็คั่วทุกอย่างให้เข้ากัน ตอนนี้กลิ่นพริกจะหอมฉุนขึ้นมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ชิมรสได้เลยว่าพอดีหรือยัง ถ้าเกิดว่าพอดีแล้วนะคะ ก็ใส่ ต้นหอมซอยลงไปได้เลยค่ะ สีสันน่าทานมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เพียงแค่นี้เดี๋ยวเราก็จับใส่จานแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่นะคะ เพียงแค่นี้เราก็ได้แล้วนะคะ หมูชุบแป้งทอดคั่วพริกเกลือ ทานเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ